อ่าสวัสดีผู้ชมด้วยครับว่าวันนี้จะมาสอนการทำประตูลับนะครับ บางคนก็ทำยังทำเป็นทีแบบนี้ครับ คือมีบางคนก็ยังทำไม่เป็นทีแบบทำประตูลับก็ให้ผมมาช่วยสอนให้ก็มาทำให้ให้เพื่อนผมดูนะครับกับคนที่ยังทำไม่เป็นดีด้วย นะครับตัวอย่างข้างใน ไม่ต้องทำทำตามแบบนี้ก็ได้มีหลายแบบวิธีทำก็เยอะแยะแต่ถึงแบบทำให้มันวงจรมันมันสั้นมันน้อยครับ ก็คิดมาให้มันวงจรสั้นๆวงจรมันจะสั้นมากทำได้ เป็นแบบนี้ครับ ต้องทำแบบใหญ่ๆคือว่าต้อง เออถ้าแบบใหญ่ๆก็เป็นทำสวิตช์ค้างนะ ไอ้นี่ทำให้ตัวนี้มันดีดไปข้างหน้าครับให้ไฟไปติด ติดเออ เห็นไหม โอเคอย่าหมดเสียเวลากันเลยมา มาเริ่มกันเลย ตอนแรกให้เราเออให้เราชอบวางตรงอ่ะ วางแบบนี้ดีกว่า แรกวาง sticky piston แบบนี้สีบล็อกครับ ก็เอาที่ อืม sticky piston ก็ทำแบบเป็นแบบนี้ครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็ ทำเป็นคูณหนึ่งคูณสองก็ได้ครับ อ่าทำคูณสองให้ดูกับกับ เดี๋ยวคูณหนึ่งเช้าเลย โอเคผมไม่อยากวางรูปตัวแบบแล้ว แบบรีบๆหน่อย ทำแบบนี้ วาง redstone torch แบบนี้ วาง redstone ลงไปไปลงไปโอเค วางเนี้ยปรับระดับเต็มเลยครับก็วาง redstone ก็วางบอกแบบนี้ส่วนนี้ก็วางนี้ครับตรงนั้นไม่ต้องวางแบบนี้ ก็วางเต็ม อ่ะ ก็วางแบบนี้ต่อครับ ถ้าใช้ redstone ก็ repeater ไม่ต้องปรับ เพราะใช้ redstone ทำแบบนี้ ให้ตัวนี้มันดีดไปข้างหน้า ถ้าคุณอยากทดลองว่ามันใช้ได้หรือไม่คุณต้องใช้นะครับคือ ทำเออ โอเค อ่าครับเปิดได้แล้วครับ นะครับ ถ้าบางคนที่ทำวงจรค้างไม่เป็นผมจะสอนให้ดูนะครับ วงจรค้างทำได้หลายแบบเลยครับ มีรูปรูปร่างหลายแบบ มากมายหลากหลาย หลากหลายเออคิดไม่ออก ทำแบบที่คนใช้กันเยอะดีกว่า เออแบบที่มัน ง่ายๆหน่อย วางนี้กันห่างๆสองบล็อกหน่อย โอเค เฮ้ยคือว่ามันจะมั่วเลย ต้องทำนี้ไปด้วยปิดโอเคน่าได้นะ ในนี้ให้วางเป็นแบบนี้ส่วนนี้ก็ตั้งแบบนี้ส่วนนี้ก็ทำเออ เออไม่พอยิงด้วย วางเป็นแบบนี้ครับก็ทำแบบนี้ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ครับบล็อกต่างๆครับยกเป็นบล็อกทรายนะห้ามใช้ จะร่วง บล็อกทรายบล็อก gravel วางเป็นแบบนี้ครับนี่ปรับระดับ เอ็ม สี่ หมดเลยครับอันที่วางไปเนี่ยวางระดับ เอ็ม สี่ ส่วนนี้ก็ปรับระดับ เอ็ม สี่ ปรับ redstone torch redstone torch ก็ทอตตรงนี้ ก็ทอต วาง redstone วาง redstone ไปตรงนี้ ผมอยากทำรูปแบบแล้วว่ะ รูปแบบ โอเคครับวันนี้วางเป็น repeater นะครับ นี่เรามาทำเป็นสวิตช์กัน เก็บคนยกไปก็ทำสวิตช์ แปะไปเลย โอเค นี่ก็ กดกดดันเลย กดดันไปแค่นี้หนึ่งก่อน เนี่ยผมมีผมมีวิธีครับไม่ใช่โง่ โอเค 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 นะครับแบบ ทำให้วงจรมันมันสั้นลงครับให้มันน้อยลงส่วนนี้ก็เอาไงดีวะ เออพาลงใต้ดินเลยถ้าจะให้มันสั้นลง โอ้ชิบหายเอาไม่เป็นไรใต้ดินครับ พวกเรากบดานใต้ดินวงจรมันกบดานใต้ดินไม่ใช่พวกเรา คือแบบนี้ทำให้แบบระดับสั้นครับให้วงจรมันมันสั้นลงอะ โอเควาง redstone ไปเลย วางไปเลยไม่ต้องสนใจ วาง repeater ไว้เพื่อเผื่อป้องกันวงจรมีมีปัญหา โอเคลองดูหน่อยสักกัน โอเค โอเคครับอ้าว ไม่โอเคครับ มาแล้วเชียร์ต้องเป็นแบบนี้ ดูเรื่องแล้วมันต้องอ่าน ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือให้คุณวางแบบนี้ครับ เออ แล้ววันนี้ต้องวาง หรือหรือหมายหรือไม่วะตอนแรกเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ นะครับ มาแล้วมาแล้วเชียวครับ ตอนแรกเคยก็เคยเป็นแบบนี้ มาแล้วตรงนี้จริงๆด้วย น่านว่าแล้วเชียว โอ้ก็ไม่ใช่ดิ ปิ๊บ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  ถ้าวงจรนี้เคยทำรูปแบบได้ ขอ skip สักครู่ครับ ขอทำลายนี้ก่อนขอ skip โอเคครับหลังจากที่เราเคลียร์นู้นไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มาสร้างวงจรอีกแบบนึงก่อนครับ มาตรงนี้ครับ ให้แบบระดับระดับสองครับเผื่อตรงนี้มันจะใช้ได้ต่อเมื่อกี้ทำผิดพลาดแล้วแต่ผมจะไม่เอาลงให้ดู เพราะมันทำให้เสียเวลาคลิปมาก ครับระดับเป็น หนึ่งสองหนึ่งสองครั้งนะ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราถอดไปก็ตั้งวิธีการอิสตันวางบล็อก รูปแบบ ไม่ต้องรูปแบบก็ได้ไม่ต้องรูปแบบตาม อ๋อว่าว่า อ่าผมผมผมไม่เข้าใจเมื่อกี้คลิปนี้คุณไม่ดูครับผมให้ดูก่อน โอเคทำเป็นแบบนี้ ให้ให้มันเราไปข้างในตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็สวิตช์บิดนะครับ โอเคครับต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ โอเคโอเค วางไปเลย จะได้อีกไหมวะ โอเคนะ แต่มันชอบไปไม่เท่ากันเลยจริงๆ โอเคได้แล้วครับ หาเช้าก่อน ที่เดี๋ยวคุณก็กดดันไปเลย กดดันทำตามใจชอบครับ แต่ว่าของผมครับมันวงจรแบบว่า ทำไปได้ระดับ สั้นๆครับ แบบสั้นมากนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับอันนึงก็คิดบางอันก็ดูแบบใหญ่มากเลย ทำขนาดขนาดใหญ่คือทำให้เปลืองพื้นที่ครับแต่นี่ผมไปให้มันกลับให้มันสั้นหน่อย ดูระดับที่ที่ทำนะ รู้สึกว่ามันยากกว่าตรงนู้นอีกนะ โอเคน่าจะได้แล้ว เป็นระดับเท่านี้ ถ้าคูณหนึ่งคุณไม่ต้องทำนี้ก็ได้ถ้าทำคูณถ้าคูณหนึ่งเนี่ย คุณก็ ตัดตรงนี้ออกไป คุณก็ทำแบบนี้ ปิดไว้แค่คูณหนึ่ง ทำลายนี้ออกไป ส่วนนี้ตัดนี้ออก ส่วนนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาเพิ่ม ต่อแค่นี้อย่างเดียว แล้วต้องข้างในก็กบไปเลยไม่ต้องไม่ต้องทำ redstone นี่ก็ทำลายออกถ้าทำคูณหนึ่งครับ อืม โอเคก็ขอเพียงแค่นี้ครับที่สอนวงจรประตูลับ ที่เพื่อนบอกว่าทำไม่เป็น โอเคสวัสดีครับ